สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องเปิดแฟ้มสัญญารัก Love in Contract ในตอนที่ 7-8 ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะขณะที่จีโฮกำลังมีความสุขอยู่กับการฟังเพลงแฮจินก็พูดขัดจังหวะแถมยังกินขนมเลอะโซฟาเขาอีกส่วนนางเอกก็สลบไม่รู้เรื่องรู้ราวทำเอาจีโฮเซ็งจนต้องถอนหายใจย้อนกลับไปเมื่อ3ชั่วโมงก่อนหลังจากที่นางเอกหลับลงบนบ่าของแฮจินเขาก็อุ้มกลับห้องแต่แอบหวั่นว่าทำแบบนี้จะดีหรือเปล่านะแต่เมื่อเข้าลิฟต์ก็ได้เจอกับจีโฮที่เหมือนจะยืนรออยู่แล้วบอกให้แฮจินพานางเอกไปบ้านเขาแฮจินตอบว่าจีโฮไร้สาระเขาทำเธอเมาขนาดนี้กล้าได้ยังไงจีโฮอธิบายไม่มีใครให้เธอดื่มแต่เธอดื่มไปเยอะกว่าเจ้านายเขาอีกแฮจินก็ไม่เชื่อหาว่าทุกคนคงพยายามแกล้งภรรยาเจ้านายจีโฮเลยบอกยังไงแฮจินก็พานางเอกกลับไปบ้านไม่ได้เขาจะทิ้งผู้หญิงที่กำลังหมดสติไว้กับผู้ชายไม่ได้เหตุผลมันค้านกันแฮจินถามแล้วต่างกับคุณตรงไหนจีโฮบอกแฮจิน5ปีมานี้เขาไม่เคยมีปัญหาเลยนั่นพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นคนใช้ได้แฮจินก็เถียงตอนนั้นเธอไม่เคยเมามาก่อนเมื่อตกลงกันไม่ได้จีโฮเลยจะโทรแจ้งตำรวจแฮจินเลยตอบว่าบ้าหรือเปล่าถ้ามีรถพยาบาลมาบ้านเขาที่นี่เป็นเรื่องแน่แต่จีโฮก็บอกว่าเขาไม่สนเขาสนแค่นางเอกขณะที่ทั้งคู่เถียงกันนางเอกก็เริ่มคอพับจนจีโฮต้องเข้ามาจับและยกขึ้นแต่นางเอกก็พับไปอีกเมื่อเห็นนางเอกเป็นแบบนี้แฮจินจึงยอมตกลงไปบ้านจีโฮแต่เราต้องอยู่ด้วยกันจนกว่าเธอจะตื่นเมื่อตกลงกันได้แฮจินก็อุ้มนางเอกขึ้นมาเมื่อมาถึงก็รีบวางนางเอกไว้ที่โซฟาทั้งที่จีโฮบอกให้อุ้มไปที่นอนแฮจินเห็นรูปคู่ของนางเอกกับจีโฮเลยชมว่าสมัยนี้เขาตัดต่อกันเก่งนางเอกทำงานแบบมืออาชีพเลยเดินเข้าไปเห็นรูปแต่งงานของจีโฮกับนางเอกเลยแกล้งบอกจีโฮว่าเขาอยากใช้บริการนี้ด้วยแล้วนางเอกก็รู้สึกตัวถ้าสงสัยทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่และที่สำคัญทำไมถึงอ้าปากอยู่เธอต้องจัดการเรื่องนี้ก่อนเมื่อเช็ดปากเสร็จก็รีบยิ้มพร้อมกับพูดอ๋อหลับสบายจังแต่ก็ต้องแปลกใจที่เห็นสองหนุ่มนั่งจ้องเธออยู่จีโฮรีบถามคุณหยุดหายใจไปวูบนึงเลยนะเป็นอะไรหรือเปล่าแฮจินบอกแต่ก็ตื่นมาได้เวลาพอดีเขางานยุ่งซะด้วยจากนั้นก็ขอตัวออกไปจีโฮจะไปเอาน้ำผึ้งให้นางเอกนางเอกรีบอ้างเธอก็ยุ่งเหมือนกันจากนั้นก็รีบออกไปส่วนจีโฮก็ยืนตะโกนบอกนางเอกคุณมีภาวะหยุดหายใจชั่วขณะแล้วก็ถามนางเอกด้วยความเป็นห่วงนางเอกกลับมาที่บ้านก็นั่งคิดถึงตอนที่เธอเข้าไปจูบริมฝีปากของจีโฮก็รู้สึกหน้าร้อนวูบวาบจนต้องเอาของเย็นมาประคบกวางนำมาเห็นเลยเศร้าหาว่านางเอกกำลังรักษาอาการเมาค้างอยู่เมื่อเห็นนางเอกกินของแพงก็หาว่าคุ้นเคยกับความหรูหราแต่พอชิมก็รู้สึกว่าอร่อยนางเอกสงสัยว่าเขาจะไปไหนกวางนำบอกเรื่องที่เขาขอให้คุณยูช่วยออกค่ากินอยู่แต่เธอก็ให้เสื้อเขามาแต่เขาดันไม่รู้ราคาเลยโพสต์ขายตอนนี้กำลังไปหาคนที่ให้ราคาสูงสุดก็เท่ากับรายได้2เดือนเลยแต่นางเอกกลับใจลอยคิดถึงตอนที่เธอจูบกับจีโฮทำให้กวางนำสงสัยทำไมนางเอกดูหน้าแดงนางเอกจึงบอกอาจจะยังเมาอยู่แต่พอเห็นปากกวางนำก็ทำให้คิดถึงตอนที่จูบจีโฮยังดูดดื่มกวางนำสงสัยทำไมมันต้องริมฝีปากเขาแบบนี้แต่เมื่อคิดได้ก็รู้ว่านางเอกคงไม่ได้ซื้อนี่มากินเพื่อแก้เมาค้างแต่เอาไว้ดับร้อนใช่ไหม จากนั้นก็บังคับให้นางเอกรีบเล่ามาอย่างละเอียดมาดูเรื่องก็ถึงกับขำกริ้งและขอแสดงความยินดีในที่สุดเธอก็ได้ทำเรื่องบางอย่างก่อนแก่นางเอกก็บ่นเธอเองก็อายเหมือนกันเพราะเธอเป็นมือโปรแต่ก็อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกวางนำบอกมันมีความหมายแค่พวกพี่จูบกันนางเอกบ่นเธอรู้แต่ตอนนี้เราจูบกันแล้วเธอก็อยากรู้ว่าต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไงกวางนำสงสัยหมายถึงเซ็กนะหรอนางเอกไม่ได้หมายถึงเรื่องฉาบฉวยแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในการสร้างความสัมพันธ์ของเรามากกว่ากวางนำคิดว่าจีโฮคงจำไม่ได้เพราะขนาดนางเอกยังเกือบหมดสตินางเอกเลยบอกว่าเขาไม่ได้ดื่มเธอมั่นใจว่าเขาต้องจำได้ชัดเจนด้านจีโฮก็ยืนมองรูปของเขากับนางเอกก็คิดถึงคำพูดที่นางเอกบอกคุณคือรักแรกของฉันก็รู้สึกว้าวุ่นใจมันจะเป็นไปได้หรอหรือเหมือนที่แฮจินพูดท่าทางนางเอกจะเคยทำแบบนี้มาก่อนหรือว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของงานจีโฮได้ยินเสียงกริ่งจึงมาเปิดดูนางเอกเข้ามาก็สงสัยทำไมเขาถึงไม่รับสายจีโฮเลยบอกว่าเขาไม่ได้ยินอย่าเข้าใจผิดและให้นางเอกเข้ามาคุยข้างในแต่เมื่อเห็นเธอพาพนักงานมาหลายคนก็ตกใจนางเอกบอกเธอจะทำให้ทุกอย่างกลับไปสู่สภาพเดิมเมื่อเห็นพนักงานเอารูปคู่ของเขากับนางเอกออกจีโฮก็รู้สึกใจหายพูดกับนางเอกว่าพวกเขาคงมีประสบการณ์เยอะคงทำอยู่บ่อยๆจากนั้นก็บอกนางเอกเรื่องที่แฮจินชมว่าเธอเก่งมากเขาอยากใช้บริการนี้ด้วยนางเอกเลยต้องบอกนี่เป็นบริการที่มีอัตราความพึงพอใจสูงมากผู้เชี่ยวชาญจะต้องเตรียมงานให้ครบถ้วนตามความต้องการของลูกค้าทำให้จีโฮรู้สึกเศร้าคิดว่านางเอกทำทั้งหมดเพราะเป็นงานของเธอจึงบอกนางเอกว่าวันนี้เขาเหนื่อยช่วยรีบจัดให้เสร็จได้ไหมนางเอกบอกว่าก็ไม่แน่เพราะเหลือแค่ห้องแต่งตัวจีโฮเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำห้องนั้นเองนางเอกก็ตกลงและพาพนักงานกลับแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมจีโฮดูแปลกๆจีโฮมาที่ห้องแต่งตัวเมื่อเห็นเสื้อผ้าและโน้ตที่ติดไว้ก็รู้ว่านางเอกเป็นคนจัดไว้ให้นางเอกเห็นจีโฮมีแต่เสื้อทึบๆส่วนเสื้อสีสดใสเขากลับไม่เคยแกะห่อเดี๋ยวคนจะข้องใจในรสนิยมของเธอเลยจัดการจัดเสื้อและเนคไทที่เข้ากันกับชุดไว้ให้และเขียนโน้ตติดไว้อย่างสวยงามทำให้จีโฮรู้สึกมีความสุขไม่น้อยด้านแฮจินก็โดนผู้กำกับบ่นที่หยุดงานเพราะปวดหัวแฮจินเห็นรูปที่นางเอกหลับอยู่บนบ่าของเขาก็ยิ้มอย่างมีความสุขด้านจีโฮก็โดนคนที่ทำงานสาวว่าแค่เปลี่ยนเนคไทลุคของเขาก็เปลี่ยนไปหมดเลยและชมว่าภรรยาของเขารสนิยมดีนางเอกมาหาจีโฮเขาเห็นจีโฮนั่งกินพิซซ่าก็เผลอมองปากจนรู้สึกร้อนวูบวาบแต่เมื่อเห็นจีโฮทำหน้าสงสัยและเฉยๆว่าเมื่อกี้เธอคิดอะไรเพลินๆอยู่แต่ทำไมเขาจ้องหน้าเธอแบบนั้นจีโฮถามทำไมเธอไม่กินหรือไม่ชอบรสนี้นางเอกจึงรีบตักพิซซ่าทันทีจนจีโฮชมว่าวิธีการแก้ปัญหาของเธอได้ผลเขาว่าชื่อเสียงเขาเปลี่ยนไปเพราะชุดนี้นางเอกบอกสุดยอดเธอเองก็ไม่คิดว่าเขาจะแตะเสื้อผ้าแบบนั้นทำให้เธอประหลาดใจก่อนกลับเธอวางชุดเอาไว้นางเอกแกล้งบอกว่าวันนั้นเธอเมาจำเรื่องอะไรไม่ได้สักอย่างจากนั้นก็แกล้งถามว่าเขาจำเรื่องวันนั้นได้ไหมจีโฮก็ตอบว่าไม่เลยนางเอกแม้จะแอบเซ็งแต่ก็แกล้งบอกว่าดีใจจังแล้วนั่งกินพิซซ่าต่อคุณยูมาหาประธานอีนากรุ๊ปและขอให้ประธานรับนางเอกกลับสู่ครอบครัวอีกครั้งมีเรื่องที่เธอต้องได้รับการดูแล ทำให้ประธานไม่พอใจหาว่านางเอกเดินออกไปเองทำให้ครอบครัวเขาขายหน้าคุณยูเข้ามากระชากเนคไทและบอกเธอไม่ได้มาขอส่วนแบ่งในความสัมพันธ์ของเราแต่เรื่องคอร์รัปชันที่เธอรู้ถูกเปิดเผยออกไปเธอจะรอดูเขาดำเนินการทันทีแฮจินพานางเอกไปที่เขาเรียนขี่ม้าเขาถามนางเอกไหนๆก็มาแล้วอยากเรียนไหมนางเอกเลยบอกเธอได้รับการเสนอชื่อให้เข้าทีมชาติทำเอาแฮจินหน้าแตกรีบขอตัวไปหาโค้ชแต่พอเห็นนางเอกยืนลูบม้ายังมีความสุขเลยโกหกว่าโค้ชบาดเจ็บนางเอกช่วยสอนเขาได้ไหมเมื่อนางเอกยอมสอนแฮจินเลยท้าเธอแข่งม้าซะเลยนางเอกก็รับคำท้าและพวกเขาก็ขี่ม้ากันยังมีความสุขผิดกับจีโฮที่รู้สึกหงุดหงิดเพราะรู้ว่าวันนี้นางเอกต้องไปกับแฮจินและนึกถึงคำพูดที่นางเอกบอกคุณคือรักแรกของฉันและจูบปากเขาตกลงเธอชอบเขาจริงๆหรือเปล่าเมื่อนางเอกมาหาเขาเขาก็นั่งกินข้าวกับเธอโดยไม่พูดอะไรทำให้นางเอกรู้ว่าเขาจำได้ทุกอย่างแต่เขาถนัดพูดเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องพูดเธอจะพูดขึ้นมาเองก็ไม่ได้แต่ปล่อยผ่านก็ไม่ได้จีโฮคิดถึงคำพูดที่ป้าบอกไม่มีใครนอกจากคนในครอบครัวที่ห่วงใยเขาจริงจึงไม่กล้าพูดได้แต่บอกว่าวันนี้เขาได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีมีคนบอกว่าเขาแต่งตัวเก่งนางเอกชมดูเหมือนเขาจะสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานได้ดีแต่จีโฮบอกไม่มีคนชวนเขาไปกินข้าวด้วยนางเอกจึงแนะนำพวกเขาจะเปิดใจถ้าคุณเริ่มเข้าหาก่อนไม่อยากสนิทกับใครบ้างหรอคะคุณปิดกั้นคนอื่นหรอคะเมื่อพูดเสร็จก็แอบคิดจะเข้าทางเธอบ้างหรือเปล่านะขณะที่จีโฮจะพูดโทรศัพท์ก็ดังขึ้นนางเอกก็ไม่ยอมรับสายเพราะทำงานอยู่จีโฮได้ยินอย่างนั้นจึงบอกว่าไม่เป็นไรรับสายเถอะเมื่อนางเอกรับสายแฮจินก็รีบออนเขาเจ็บก้นมากเลยคงขี่หนักไปแบบนี้ต้องทำยังไงนางเอกเลยดุให้เขาโทรหาหมอเจ็บก้นจะมาโทรหาเธอทำไมทำให้จีโฮแอบงอนเบาๆหาว่านางเอกยุ่งมากเลยนะครับถึงต้องรับสายส่วนตัวนางเอกบอกมันเป็นงานนะคะจีโฮนิ่งไปแล้วบอกถ้าคืนนี้งานเสร็จแล้วก็รีบเก็บล้างกันเถอะช่วยจัดเสื้อผ้าพรุ่งนี้ให้เขาด้วยได้ไหมทำให้นางเอกไม่เข้าใจว่าเขาเป็นอะไรทำไมอิ่มเร็วจังแต่ก็แอบสงสัยทำไมต้องบอกให้ช่วยจัดเสื้อผ้าเธอก็ทำแบบนั้นอยู่แล้วเธอจะทำให้สุดฝีมือเอาให้แต่งตัวดีที่สุดไปเลยคิดไปก็ขำไปวันรุ่งขึ้นจีโฮมาทำงานทุกคนก็ต่างพากันมองตอนกินข้าวทุกคนก็หัวเราะทำให้จีโฮคิดถึงคำพูดที่นางเอกบอกว่าใครจะชวนผู้พิพากษากินข้าวได้ล่ะคะพวกเขาเปิดใจถ้าคุณเข้าหาก่อนจีโฮจึงขอมานั่งด้วยเมื่อเห็นทุกคนดูเกรงๆก็บอกให้ทำตัวตามบายแต่ทุกคนกลับพูดกับเขาเลยเถิดมากเกินไปทำให้จีโฮโมโหเลยบอกให้พวกเขาเขียนงานมาส่งภายในวันนี้ทำเอาทุกคนรีบขอตัวทันทีจีโฮนั่งดูในไข่แล้วนึกถึงคำพูดที่พนักงานบอกให้เขาใส่กลับไปบ้านเพื่อเอาใจภรรยาแต่วันนี้ไม่ใช่วันที่เธอมาหาเขาวันนี้เธอต้องอยู่กับแฮจินแม้วันนี้ฝนจะตกเหมาะสำหรับไปเดทแต่เขาก็ไม่มีสิทธินั้นแฮจินพานางเอกมาร่องเรือชมทะเลอย่างมีความสุขเขาถอดแว่นให้นางเอกเพราะที่นี่ไม่มีใครถ่ายรูปและชวนนางเอกดื่มไวน์แฮจินอยากดื่มแต่เขาต้องขับรถกลับบ้านนางเอกเลยบอกให้เรียกคนขับรถมาก็ได้แฮจินสงสัยนางเอกมีใบอนุญาตขับเรือยอชต์ไหม นางเอกก็ตอบว่าแน่นอนทำเอาแฮจินบ่นว่าเสน่ห์ของเธอข้ามเส้นตลอดนางเอกบอกว่าเธอสบายใจเวลาอยู่กับคุณแต่ในวันจันทร์พุธศุกร์เธอไม่สบายใจเลยอาหารไม่ย่อยด้วยซ้ำทำให้แฮจินรู้สึกหงุดหงิดเพราะนั่นแปลว่าจีโฮกวนใจนางเอกเขาก็อยากทำให้เธอไม่สบายใจเหมือนกันแต่เมื่อเห็นนางเอกมองหน้าก็รีบยิ้มให้ทั้งสองจึงยิ้มให้กันและล่องเรือต่อไปตอนกลับแฮจินให้นางเอกส่งเขาตรงนี้แล้วเอารถไปแต่จู่ๆก็มีรถมาปาดหน้านางเอกจึงลงไปจัดการแต่แฮจินบอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการเองส่วนพวกในรถก็พยายามเตรียมกันให้แสดงดีๆหน่อยแฮจินต่อว่าที่พวกนั้นตัดหน้ารถแบบนี้เมื่อกลุ่มวัยรุ่นเห็นว่าแฮจินเป็นนักแสดงจึงหาว่าแฟนเขาขับรถห่วยพวกเราไม่ยอมแน่จากนั้นก็พยายามหาเรื่องและไปเรียกนางเอกให้ลงมาแฮจินจึงเข้ามาผลักออกนักเลงเลยจะเข้าไปต่อยแต่โดนกวางน้ำจับมือไว้และจัดการพวกเขาจนเรียบวันต่อมาขณะที่นางเอกกำลังจะออกกำลังกายก็บังเอิญเห็นหนังในทีวีกำลังโดบกันยังดูดดื่มก็เผลอคิดไปไกลจนต้องดึงสติกลับมาเมื่อเห็นเนคไทเลยนึกถึงที่จีโฮบอกเลยซื้อไปให้จีโฮผ่านมาเห็นก็คิดถึงนางเอกเธอจะวางชุดสำหรับพรุ่งนี้ไว้ให้ก่อนกลับเลยตัดสินใจซื้อกลับไปหมดและบอกนางเอกว่าเขาซื้อสีที่หรูหรามาหมดแล้วนางเอกเห็นมีอันที่เธอซื้อมาฝากเลยชมว่าเขารสนิยมดีแต่ก็ไม่กล้าให้ที่เธอซื้อมาขณะกินข้าวนางเอกถามคุณต้องสบายใจที่อยู่กับฉันสินะจีโฮตอบครับผมสบายใจนางเอกเลยถามคุณสบายใจเวลาอยู่กับฉันไหมเมื่อจีโฮตอบครับนางเอกก็เข้าใจเมื่อจีโฮกินข้าวนางเอกก็ถามอีกทำเอาจีโฮเกือบสำลักนางเอกเผลอคิดว่าเธอตอบว่าจีโฮสบายใจหรอไม่ได้นะจะไม่รู้สึกอะไรหลังจากเราจูบกันวันนั้นได้ยังไงบอกมาตามตรงฉันรู้ว่าคุณจำได้แต่คุณแกล้งทำเป็นจำไม่ได้ประสาทรับรู้ความรู้สึกเสื่อมไปหมดแล้วหรือไงนั่นเป็นจูบแรกของฉันนะเอาจูบแรกของฉันคืนมามีฉันคนเดียวที่คิดเป็นจริงเป็นจังแต่พอจีโฮถามว่ามีอะไรจะพูดหรือเปล่ากลับบอกว่าไม่มีสังงั้นบอกแค่ฉันดีใจที่ทำให้คุณสบายใจด้านแฮจินก็นั่งบ่นที่จีโฮกับนางเอกกินข้าวกันอยู่นานเขาอยากเจอเธอเมื่อนางเอกออกมาก็แกล้งทำเป็นยืนดูรถและบังเอิญเจอกันแต่พอคิดได้ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ก็รีบขอตัวนางเอกเลยถามว่าเขาผูกเนคไทเป็นไหมเลยเอาเนคไทให้แฮจินก็รีบรับไว้เพราะคิดว่าเป็นของขวัญวันรุ่งขึ้นจีโฮก็เห็นแฮจินใส่เนคไทเหมือนเขาแถมยังอวดว่าว่าที่ภรรยาเขาซื้อให้จากนั้นจีโฮก็โทรถามนางเอกว่าเธอให้เนคไทกับแฮจินหรอนางเอกไม่ค่อยได้ยินเลยถามซ้ำเขาเลยถามว่าเธออยู่ที่ไหนวันนี้เขาอยากเจอเธอครั้งนี้เปลี่ยนวันเถอะนางเอกสงสัยมีเหตุผลอะไรพิเศษไหมจีโฮเลยอ้างว่าพวกพี่ที่ทำงานสงสัยเรื่องความสัมพันธ์ของเรามาที่ศาลนะครับเราจะเดทมื้อเย็นกันเมื่อพูดจบก็นั่งบ่นเมื่อกี้เขาพูดอะไรไปเนี่ยนางเอกมาก่อนเวลานะจึงเห็นจีโฮกำลังตัดสินคดีอยู่มาเลิกงานก็ไปส่งนางเอกนางเอกชมจีโฮว่าใส่เสื้อผู้พิพากษาแล้วดูดีมากตอนใส่แว่นก็เหมาะกับเขาดีแฮจินโทรหานางเอกถามว่าเธอจะไม่ยินดีกับเขาหน่อยหรอนางเอกบอกคนอื่นยินดีไปหมดแล้วไม่ต้องให้เธอไปแสดงความยินดีด้วยหรอกแฮจินเลยบอกว่าที่เขาได้รับรางวัลก็เพราะเนคไทจากนั้นก็บอกนางเอกอีก5 นาทีเจอกันเธออยู่ที่ไหนเดี๋ยวเขาไปหานางเอกตอบกลับว่าเธอไม่สะดวกเรารีบวางสายไป จีโฮพานางเอกมาที่บ้านนางเอกเห็นจีโฮเอาแก้วมาใบเดียวจึงบอกให้เขาเอามาอีกใบจะให้เธอดื่มคนเดียวหรือไงเมื่อจีโฮเอาแก้วมาก็บอกไม่ต้องดื่มหมดหรอกแค่ชนแก้วกับเธอก็พอไม่งั้นเธอจะเหงาเมื่อชนแก้วเสร็จจีโฮก็ไม่ดื่มเลยตัดพ้อเหมือนเขาไม่ชอบดื่มกับเธอจีโฮเลยดื่มซะหมดแก้วเตือนเหล้ามันแรงนะนางเอกนั่งบ่นฝนตกก็ดีนะว่าไหมคะฉันอยากมาบ้านคุณไม่ใช่มาทำงานแต่มาสนุกสนุกแต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่าคุณสะดวกหรือเปล่าตอนเด็กๆฉันไม่ค่อยมีอิสระหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอใครเพราะกลัวการเจอคนดังนั้นตอนนี้ฉันแยกความเป็นเพื่อนกับความรักไม่ออกฉันไม่รู้เลยแต่พอหันไปดูอีกทีจีโฮก็หลับไปแล้วนางเอกคิดว่าเขาล้อเล่นจึงเข้ามาเรียกแต่เมื่อเห็นเขาหลับจริงๆเลยเผลอลูบคิ้วและชื่นชมว่าตาเขาสวยมากจริงๆนางเอกเผลอลูบหน้าแล้วค่อยๆก้มลงจะไปจูบเขาแต่พอนึกได้ก็ดึงสติว่าตัวเองบ้าไปแล้วแน่ๆเรารีบเดินออกไปแต่โดนจีโฮจับแขนไว้และบอกว่าที่ผมทำไปเพราะไม่สบายใจ ผมกลัวว่าคุณจะไม่มาบ้านผมผมเลยแกล้งทำเป็นเฉยๆผมกลัวว่าคุณจะไม่ชอบผมนางเอกได้ฟังก็ยิ้มอย่างดีใจไม่นานนางเอกก็ดื่มเหล้าไปหลายขวดจนหลับคาโซฟาจีโฮจึงค่อยๆจับนางเอกให้นอนและลูบผมเธอยังแผ่วเบาเขานั่งมองจนนางเอกรู้สึกตัวและพูดฉันไม่รู้ฉันบ้าไปแล้วฉันมาที่บ้านนี้ไม่ได้อีกแล้วทำให้จีโฮนั่งมองด้วยความสงสัยในสิ่งที่เธอพูด